สนับสนุนโดย บริษัท แอสเซท โปร แมเนจเม้นท์ จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอ พี เอ็ม ลาว จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอเชียเวลท์ จำกัด
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในเช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ rebound ขึ้นมาชัดเจน หลังจากที่ปรับฐานมาสักระยะ กลับมาพร้อมกับ volume ที่หนาแน่นอีกครั้ง เช้านี้ราคาหุ้นขึ้นไปแตะ สองบาทสามสิบหก สตางค์ หรือบวกไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายหนาแน่นอย่างโดดเด่น สูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้าประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท TRC Construction จำกัดมหาชน หรือว่า TRC ผู้รับเหมางานก่อสร้างและวางระบบท่อก๊าซธรรมชาติ ด้านพื้นฐานของกิจการ บริษัททำกำไรได้น่าพอใจทุกปี โดยปี ห้าเจ็ด ทำกำไรไปได้ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท ล่าสุดไตรมาสแรกของปีนี้ทำกำไรไปได้อีก เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท TRC กำลังอยู่ระหว่างประมูลงานเหมืองโพแทส ลุ้นชัดเจนได้ในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ อีกทั้งมีดีลเจรจาธุรกิจพลังงานทางเลือก มูลค่าทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท คาดว่าจะรู้ผลว่าจะได้กี่โครงการในปลายปีนี้ เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล แนะซื้อเก็งกำไรเพื่อทดสอบแนวต้าน สองบาทหกสิบ สตางค์ ในกรอบการลงทุน หนึ่ง สัปดาห์